trăng khoảng lực lựa lựa ăn บ่ได้จ้ะอีนี่บ่บ่ได้เว้า สวัสดีค่ะสาวเดินจะมาพบมาพอก,กันย้ำคำย้ำแรงกับพี่นงจา๋ามานั่งกินอยู่ระเบียงบ้านพีญญ่ยาคุตุรากับช่าง <c oughs> ขเขาก็ได้ได้ปนั่งกินอยู่ระเบียงบ้านปกติจะไปนั่งกินยี่หน้าบ้านกับ้บงวันนี้สาวเดินได้อะไรอุย้ยสาอยากสร้างก็สาวเดินได้นี่จ้ะขจุ่มจีนน้ำยาปลากระป๋องเท้าไก่กับพี่าท่องว่ามวนๆแล้วเป็นแบนซองถอย ก่เอาก็เดิมขยายสร้างแมป่ปลอกกินก่อนขอคุณว่า,ามัจังเปบบ็นสร้างสร้างว่าขอจุ่มนึง่งกินยังก็ก,กินรสมาจจกจุ่มไปโอ้ยจด่มมั่งจังผักข้าวหยาสวนก็เกาเนี่ยามา มามะเขาไม่ได้กินโดนเลยเลยกระปุลอันอาจจะขาดนิดจ้ะแซมพูดก่อนเลยพี่น้องจ้ามาน้ามะแซมน้องแขวมเหลือยูเหลือกลินบ่ได้จ้ะอยู่ในบอดดายบอไวเลนด์ะไม่กินก็บุญหัวแล้วพี่น้องเออน้องหนองมา จับเลยงั้นุก่คือกยกุ้งตับแพะอือหึนั้นกวยใส่มันก็หวานอ่ะอืม очку ствен Yes Bu子 Kwa Ise Sos Bere deve Gon со ว,ว,าวสส่าก็บอกภต่ะช้้นํำยาตีนไก่เท่าไก่ไม่ต้องเด้แทรกระดูกไมอ่อัทยาใสอัยสายาใสอัายาใสนี่กัดกิน

ลูดชิ้นยาว่าจ้างสองเดือน็อ,อันกัดแหล่คือปร่งมหม่แล้วจ้ะม,มันก็ขมบอกึก็มขมแต่ดิด ตอนตอนปากกระป๋องก่อน หินปีนี่ว่านมาจากจ่ว่าบ่างหวอนวดบ่น้ำคดบ่ะว่วขืนน้ำค่ะน้ำแต่ขนาด <c oughs> ได้กินกับขนาด

ปลาแถวปุ่นก็จะไม่ใช้มดอหไรนี่เหรออืม Lala. Pica león. Mm. Pico Thơm lắm Bơi Bơi đều Bơi đều Bơi tôm đồn nè Có hiếu khẩu

Like, I cook something for him. After, baby. He's a Sébastien Sebastian cooks. No. Is that a raclette? He's a When he come back. He was in the... in Switzerland yet. Oh. Now, water comes? come? Oui, we? we? Huh? He just. Because closed. I not clean my. Non, il closed fermé parce qu'il a changé, vous savez, pour la machine à laver, mm. uh, water. de mm l'eau. -hmm. Sébastien a dit que, fait, c'était cassé. Passé. Il était cassé, il ne marchait plus. Et puis, et puis, et puis, vous savez. I forgot he forgot to to charge and then when when he saw mm. he said oh I forgot to charge so he said forty euro for that it's not much but yeah. I had no more money. But you don't pay me okay? Okay. Mm. Some <laughs> corn มันได้ยืมเงินขวาเราต้ตงคืนแล้ว <c oughs> บ้า,าอ,อกรกัเก้าวยี่สิบกิโลเอาตังคืนดอขคืนขนาด <c oughs> นั่นจะความทำไปหนังย้มกันซอยกันเนาะครับ ถ้าดีจ้ะชิแบบนี้แซนด์ปลากระป๋องแล้วก็ตำตำนิดนึงแล้วก็แบ่งใส่เขรียงโดนใส่หอมโดนใส่จม,ม้ะขอมเสร็จมันแสบอยู่พี่น่อยจ้ะอ,อาไปเลยว่าหละ ตอนขาดในยุบเนี่ยแซ่บจริงๆ <c oughs> บริสตัวเบิ่งบ่เป็นแต่แซ่บหน้าใหม่ซามีขอโทษนกคนจีซ้วนขอยกินชีดยางก่อนเลยว่าขอยกินเขาแล้วอืมแล้วกะสลังแซ่ บอรกระจ้าเนาะพี่ย่างฮักเล็ดนอะอือ้อม,อม กินยังกินเสร็จปล้เปล่าต้องทกินเท้าไก่เนี่ยอาจจะไม่คือมคานะคุณเป็นอาหารของคนชอบกินบางคนอาจบม่กินกับ ดวนนะ่ะกเสียงหม้อแต่ใส่ดังคักดังเนี่ยมันอยู่ในหุบเขาพี่น้องจ้ะอืมอมันละกล่องเนาะพี่น้องเนาะเออมันกล่องใจนี้อยู่ในหุบเขาสิก,กล่องสิละเออว่าคอยๆก็ดดังดังนี่จ้ะเอาแล้วก็กพี่น้องค่เส้าเดินคนญาติบริเลมต่อให้อิมให้หมดเข้าดแดงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจจ้าเดอ้ออยู่ดีมีแห้งมีความสุขสขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุข,ขสุขคนค่ะ Sou